เวนส์เดย์ แอดดัมส์
ถ้าเทียบคาแรคเตอร์กับดีไซน์ห้องของ Wednesday Addams นะครับ ห้องนี้น่าจะมีคาแรคเตอร์ที่เป็นโทนสีดำแล้วก็เทาๆ คุมโทนแบบลึกลับนะครับ มีความเป็นโกธิกหน่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ดูหลอนจนเกินไป เน้นเส้นสายที่มีความเฉียบๆนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกเข้มแข็ง แล้วก็ลึกลับในเวลาเดียวกันครับ
ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ
ดิคาปริโอเป็นนักแสดงที่มีความโดดเด่นในหนังอยู่หลายเรื่องนะครับ แต่ถ้าจะเทียบกับดีไซน์ผมขอเป็นเรื่อง The Great Gatsby เนาะซึ่งเป็นหนังที่เต็มไปด้วยความหรูหรานะครับ แล้วก็ความคลาสสิกนะครับ คาแรคเตอร์ของเขาเนี่ยในหนังก็จะเหมือนกับคนที่ดูมีความคลาสสิกมีระดับ แล้วก็ไม่หวือหวานะครับ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็ความเท่ครับ ผ่านวัสดุที่มีความ quiet luxury ครับผม
มิแรนดา เพรสลีย์
มิรันดาก็คือความเฉียบคมระดับสูงเลยนะครับ ดีไซน์ก็ต้องเนี้ยบแล้วก็มีความเป็น modern luxury นะครับ ผมแนะนำจะเป็นความขาวดำนะครับ แล้วก็ดูสะอาดตา แต่ก็มีความ detail แล้วก็โดดเด่นหรูหราครับ เหมือนแฟชั่นที่มีความไอคอน ไม่มีใครกล้าแซวครับ
เอเลสบอย เรด
Red จาก Shawshank ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเป็นสไตล์ที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็มีความเรียบง่ายเนาะ บ้านที่ใช้งานได้จริง เต็มไปด้วยความทรงจำเหมือนบ้านที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็เป็นที่พักใจครับ
ทิโมธี ชาลาเมต์
ชาลาเมตนะครับเป็นนักแสดงดาวรุ่งเนาะที่มีหลายบทบาทอย่างเช่น Call Me by Your Name หรือว่าเรื่อง Dune นะครับคาแรคเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มีเสน่ห์โทนสีอ่อน แล้วก็วัสดุที่มีความโมเดิร์นที่เข้ากับความเป็นธรรมชาตินะครับให้ความรู้สึกใหม่แล้วก็มีเอกลักษณ์ ไม่รู้ว่าตรงกันบ้างหรือเปล่านะครับแต่ก็สนุกดีครับ ได้ลองมองคาแรคเตอร์ของคนในมุมมองของห้องที่ต่างกันออกไปครับ ใครคิดเห็นยังไงช่วยแชร์คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ